สวัสดีครับ ผมนายกิตติคุณ แสงพรูสิน รหัสนักศึกษา 116610400528-3 นะครับ จะมาอธิบายการบ้าน1นะครับ โดยอันนี้นะครับคือโจทย์ของการบ้าน1นะครับ ให้สร้าง ATM นะครับ โดยคลาสที่สร้างของผมก็จะมีเป็น Bank Account นะครับ แล้วก็จะมี Main เป็น ATM นะครับ ในคลาส Bank Account นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ เช่นพวก Account ID ชื่อของ ID Password แล้วก็เงินฝากนะครับ โดยจะมี method get นะครับของ Account ID Account Name แล้วก็เงินที่ฝากนะครับ แล้วก็จะมี method check password นะครับ ตามนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับมาดูคลาส main นะครับ คลาส main นะครับ ก็จะเริ่มมาที่ปริ้นข้อความก่อนนะครับ ให้ใส่ว่าจะสร้างกี่ account นะครับ หลังจากที่รับค่ามาแล้วนะครับ มันก็จะเช็คนะครับ ในโจทย์นะครับบอกว่าใส่ข้อมูลไม่เกิน 5 บัญชีนะครับ ก็จะเช็คนะครับ ถ้าเกิน 5 นะครับ มันก็จะบอกว่ามันเกินแล้วนะครับ แล้วมันก็จะวนกลับไปให้ใส่ใหม่นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น step ที่ 2 นะครับ เป็นให้ใส่ detail นะครับ รายละเอียดของบัญชี ก็จะ for ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นลำดับนะครับว่าบัญชีที่เท่าไหร่ แล้วก็อันนี้นะครับคือค่าเริ่มต้นนะครับ ID name password แล้วก็เงินฝากสามตัวนี้จะให้เป็นค่าว่างนะครับ แล้วก็เงินให้เป็น 0.0 นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ หลังจากที่ใส่อันนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นอันนี้นะครับ 4 ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ID นะครับ จะรับค่า ID เข้ามา แล้วก็ตรวจสอบว่ามันเกิน 13 ตัวหรือเปล่านะครับ ในโจทย์ที่กำหนดนะครับ ว่ารหัสบัญชี 13 หลักนะครับ ก็จะมาเช็คตรงนี้นะครับว่าถ้ามันเท่ากับ 13 มันจะเบรกนะครับ แล้วก็จะไปต่อ แต่ถ้าไม่เกินมันจะบอกว่าใส่ไม่ครบ หรือใส่เกินอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวต่อมานะครับ หลังจากที่ใส่ ID account ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น account name นะครับ ไม่เกิน 50 ตัวนะครับ ตามที่โจทย์กำหนดนะครับ ชื่อบัญชีไม่เกิน 50 ตัวอักษร ก็คือ ถ้ามันไม่ มันจะเช็คนะครับว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ 50 นะครับ ถ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 50 มันจะเบรกแล้วก็ไปต่อนะครับ แต่ว่าถ้า มันเกินหรือ ใช่ครับ ถ้ามันเกิน ก็จะบอกว่ายาวเกินไปนะครับ มากสุดคือ 50 ตัวอักษรนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น password นะครับ มันจะเช็คว่า ความยาวของ pass นะครับ เท่ากับ 4 ไหม ถ้าเท่ากับ 4 มันก็จะไปต่อนะครับ แต่ว่าถ้าไม่เท่ากับ 4 มันก็จะบอกว่า มัน ขาดไปนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น เงินฝากนะครับ รับค่ามามันจะตรวจสอบว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 ล้านไหมนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขคือ 1 ล้านบาทนะครับ ไม่เกิน 1 ล้านบาท มันก็จะตรวจสอบนะครับ ถ้ามันไม่เกิน ถ้ามันน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ มันก็จะเบรกแล้วก็ไปต่อ แต่ว่าถ้ามันเกินนะครับ มันจะบอกว่า ไม่สามารถฝากได้นะครับ เพราะว่ามันมากกว่า 1 ล้านนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น หลังจากใส่เสร็จนะครับ ก็จะ สร้าง เป็น Bank Account นะครับ เป็น Account แล้วก็จะเอาค่าเมื่อกี้นะครับ ID name pass มาใส่ไว้นะครับ เก็บไว้ หลังจากที่เก็บไว้เสร็จแล้วนะครับ หลังจากก็คือเมื่อ step เมื่อกี้ก็คือ อันนี้ครบแล้วนะครับ ใส่ครบบัญชี ก็จะมาต่อข้างล่างนะครับ เป็นหน้านี้นะครับ ก็จะ แสดง นะครับ แสดง ATM นะครับ ATM คอมพิวเตอร์ธัญบุรีแบงค์นะครับ แล้วก็มันจะให้เราใส่ ID กับ Password นะครับ หลังจากที่ใส่ ID กับ Password เสร็จแล้วนะครับ มันจะเช็คนะครับว่า Bank Account เนี่ยเท่ากับ null หรือเปล่านะครับ ก็คือมันมีหรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่มี มันก็จะให้ นี่นะครับ มันก็จะมาเช็ค คือมันจะมาเช็คในนี้นะครับ เป็น account ID นะครับ กับ password ว่ามันเท่ากับอันที่ถูกต้องไหม ก็คืออันที่เรา สร้างไว้ในนี้นะครับ ถ้าเท่ากัน มันก็จะไปต่อนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่เท่ากันนะครับ มันก็จะวน ให้ใส่ใหม่นะครับ นี่ครับ ถ้า มันไม่ตรงนะครับ ถ้าตรงมันจะอันนี้นะครับ ถ้าตรงมันจะเบรกแล้วก็ไปต่อ แต่ถ้ามันไม่ตรงมันจะบอกว่า login fail นะครับ แล้วก็ให้ใส่ใหม่ แต่ว่าถ้าได้แล้วนะครับ มันก็จะ login success นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น หน้าต่างเมนูนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับ เป็น 3 ตัวเลือกเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเคสนะครับ เป็น choice ให้เราใส่นะครับ อันนี้นะครับ choice 1ก็จะเป็นดูยอดเงินฝากนะครับ choice 2อันนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็ choice 3ก็จะเป็นย้อนกลับไปนะครับ เป็น exit เหมือนในนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใส่นะครับ แบบว่าใส่ถ้าใส่ผิด ถ้าไม่ใช่3 choice นี้นะครับ มันก็จะให้ใส่ใหม่นะครับ เราจะมาดูการทำงานของโปรแกรมนะครับ เริ่มมานะครับ จะเป็นให้ใส่นะครับ สมมุติถ้าใส่6นะครับ มันจะบอกว่ามันได้มากสุดคือ5ครับ ผมก็ใส่ไปผมใส่1ปึ๊บ ID account จะเอาเป็นรหัสนักศึกษานะครับ แล้วก็ name นะครับ password เอาเป็น แล้วก็ยอดเงินฝากนะครับ หลังจากที่ใส่ยอดเงินฝากแล้วนะครับ ครบแล้วมันก็จะให้เราล็อกอินนะครับ ถ้าใส่ไม่ตรง มันจะบอกว่า login fail นะครับ เราก็จะให้ล็อกอินใหม่ ถ้าถูกนะครับ มันก็จะขึ้นเมนูนี้นะครับ มันจะบอกว่าล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นเมนู service มานะครับ ถ้าเป็น1 choice 1ก็จะเป็นดูยอดเงินฝากนะครับ ถ้า 3 นะครับ มันก็จะย้อนกลับไปให้ล็อกอินใหม่นะครับ สมมุติว่าถ้ามีหลายบัญชีก็เข้าไปดูได้นะครับ แบบดูบัญชีนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปดูอีกบัญชีหนึ่งต่อนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็น extension นะครับ เป็น class diagram นะครับ อันนี้ก็จะเป็น class diagram ของ main เมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ของ bank account นะครับ ก็จะเป็นที่ประกาศไว้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น method นะครับ เป็นมี get นะครับ กับ check password แล้วก็ bank account นะครับ ที่เอาไว้เก็บค่าต่างๆไว้นะครับ เอาไว้เซฟไว้ ถ้ามีหลาย ๆ บัญชีอะไรอย่างนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ